สวัสดีครับ เนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องของ Digital Image โดยในเบื้องต้นก็จะอธิบายเกี่ยวกับว่า Digital Image คืออะไร Digital Image ก็คือภาพดิจิตอลครับ ก็คือภาพที่ถูกจัดเก็บในรูปแบบของดิจิตอล ซึ่งไอ้คำว่าดิจิตอลเนี่ย มันก็คือ ตัวเลข digit digit ก็คือศูนย์กับหนึ่งเนาะ เป็นระบบที่อยู่ในเรื่องของเชิงตัวเลข โดยการเกิดภาพดิจิตอลเนี่ย มันก็เกิดจากการที่มีแสง อันนี้ก็คือแหล่งกำเนิดแสง ส่องลงมากระทบวัตถุ แล้วก็สะท้อนเข้ามายัง กล้องดิจิตอล โดยกล้องดิจิตอลมันก็จะมีพวกเซ็นเซอร์รับภาพ แล้วเซ็นเซอร์รับภาพนั้นอ่ะ มันก็จะออกมาเป็นคลื่นไฟฟ้า แล้วก็จะมีการ แปลงจากคลื่นไฟฟ้าที่เป็นอนาล็อกเนี่ย ออกมาเป็นรูปแบบดิจิตอล ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถูกจัดเก็บอยู่ในรูปแบบของพิกเซล คือในแต่ละพิกเซลเนี่ยก็จะมีไอ้ค่าพวกนี้อยู่ อ่าทีนี้ ในปัจจุบันเนี่ยไอ้ภาพดิจิตอลเนี่ยมีจำนวนมากมายเลย มือถือก็สามารถถ่ายได้ iPad เอยอะไรเอยก็ถ่ายได้ เรียกว่าเดี๋ยวนี้กล้องสมัยนี้ก็แทบจะเป็นดิจิตอลหมดแล้ว กล้องฟิล์มนี่เป็นอะไรที่หายากมาก จึงเกิด ในปัจจุบันก็เลยเกิด ศาสตร์นี้ขึ้นมา Digital Image Processing ก็คือศาสตร์ของการประมวลผลภาพดิจิทัล แต่ก่อนอื่น การที่เราจะไปเข้าใจ การประมวลผลภาพดิจิทัลเนี่ย เราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อน โดยหลักๆแล้ว ภาพดิจิทัลเนี่ยมีอยู่ อืม จริงๆแล้วก็จะมีภาพสี นะ ภาพดิจิทัล ที่เป็นภาพสี อ่า แล้วก็ภาพขาวดำ ภาพขาวดำในที่นี้ อ่า ถ้าในเรื่องของ Digital Image เนี่ย มันจะหมายถึง Binary Image ก็คือมันจะเป็นแบบขาวกับดำเลย มันไม่ได้หมายความว่าเหมือนเป็นทีวีขาวดำสมัยก่อน ไอ้ที่มันมีการไล่ระดับสีเทา อันนี้จะเป็นภาพที่เป็นขาวกับดำเลย แบบขาวกับดำนี่คือแบ่งกันชัดเจนเลย สมมติอันนี้เป็นสีดำ พิกเซลที่เป็นสีดำ สักรูปหนึ่งพิกเซล อันนี้คือสีขาว ภายนอกนี้คือสีขาวเลย เดี๋ยวนะ ทำไมไม่ใช่สีดำวะ ก็คือจะเป็นพิกเซลที่เป็นสีดำ แล้วนอกนั้นก็จะเป็นสีขาวไปเลย กับอีกอันนึงก็คือภาพ Grayscale คือระดับสีเทา อันเนี้ยลักษณะอันเนี้ยลักษณะของภาพ Grayscale เนี่ยก็จะเหมือนทีวีรุ่นเก่า ที่เป็นทีวีที่เราเรียกกันว่าทีวีขาวดำ แต่จริงๆแล้วมันคือระดับสีเทา ก็คือมันจะมีการไล่โทนสี มีการไล่โทนสีจากสีขาว ไล่เป็นสีเทา แล้วก็ลงมาเป็นสีดำ โดยความละเอียด มันจะมีการไล่ระดับสี ส่วนความละเอียดของ อ่า ความละเอียดของระดับสีที่เกิดขึ้นเนี่ย ความละเอียดของระดับสีที่เกิดขึ้น มันจะถูกระบุด้วยจำนวนบิต อย่างเช่นเป็น grayscale แปด บิต นั่นหมายความว่าในหนึ่งพิกเซลเนี่ย ในหนึ่งพิกเซลตรงเนี้ย สามารถเก็บข้อมูลได้แปดบิต ค่าที่เป็นไปได้ ก็จะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสองห้าห้า อ่าฮะ โดยศูนย์เนี่ยก็คือจะเป็นสีขาว เอ้ยไม่ใช่สิ ศูนย์จะเป็นสีดำ สองห้าห้าจะเป็นสีขาว โดยถ้ามันเป็นภาพ grayscale เนี่ย มันก็จะเป็น ลักษณะของตาราง พิกเซลกว้างคูณยาว ก็คือขนาดของภาพความกว้างคูณความยาว โดยไอ้ระดับสีเทาเนี่ย ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยจะเรียกว่า intensity คือความเข้มของแสง คือถ้าแสงถ้าเกิดมันมีความเข้มมากเนี่ย มันก็จะออกไป ในทางโทนสีขาวเนาะ ลองจินตนาการภาพว่า ลองจินตนาการภาพว่า อ่า จาก จาก จากรูปด้านบน จากรูปด้านบนที่ว่ามีแสงอาทิตย์ แหล่งกำเนิดแสงเนาะ ส่งมากระทบวัตถุ จากวัตถุเด้งเข้ามา เข้าหาส่วนรับแสงก็คือกล้อง ถ้าเกิดว่าไอ้แสงที่วิ่งจาก แสงอาทิตย์มาเนี่ย กระทบวัตถุแล้วสะท้อน ออกมายังกล้องดิจิตอลเนี่ย ถ้ามันสามารถ สะท้อนมาได้มาก ทำให้กล้องดิจิตอลเนี่ยรับค่าได้มาก ไอ้ค่าอนาล็อกตัวเนี้ยที่ได้มันก็จะมีปริมาณมากก็คือปริมาณสูง พอมันมีการแปลง จากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเนี่ย เอ ดี ซี ก็คือ Analog to Digital Converter เนอะ แปลงมาเป็นค่าดิจิตอลเนี่ย มันก็จะได้ค่าสูง สมมติว่าเป็น สองห้าห้า พิกเซลนี้ก็จะเก็บค่า สองห้าห้า ไว้ ก็คือสีขาว อืม ทีนี้ นั่นหมายความว่า อ่า ไอ ความละเอียดของ intensity เนี่ย มันจะบ่งบอกถึง เขาเรียกอะไร ความละเอียดของ สีในภาพของเราด้วย สมมติว่าถ้าเกิดมันเป็น สี่ บิต สี่บิตปุ๊บ ค่ามันก็ตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะศูนย์ถึง สี่บิตก็ สอง ยกกำลังสามเนาะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สี่สองแปดเดี๋ยวนะ สอง สี่บิต สี่บิตมีค่าไปเท่าไหร่วะ สองกำลังศูนย์สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสองสองกำลังสาม สองคูณสองคูณสอง สี่สี่สองแปดอ๋อสี่ถึงแปด โอ้ยตายละไม่เก่งคณิต เขินเลย อ่าฮะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงแปด โดย จริงๆต้องศูนย์ถึงเจ็ดเนาะมันต้องลบลงไปหนึ่ง อ่ะประมาณนี้เอาคร่าวๆประมาณนี้เนาะ มันก็จะเห็นความละเอียด ของ สีมันจะมีการไล่ระดับสีไม่ได้มาก อารมณ์แบบ จาก ดำ แล้วมาเทาแล้วมาขาวเลยเงี้ยไม่ได้มีแบบเทาอ่อนค่อยๆจางค่อยๆจางไปถึงขาว หรือดำก่อนจะเป็นเทาเงี้ยก็เป็นดำค่อยๆจางค่อยๆจางเป็นเทาอันนี้มันจะแทบจะแบบเป็น ดำ แล้วก็พุ่งมาแล้วก็เทาเลยอย่างเงี้ยเอ้ยขาวเลยอย่างเงี้ย ก็คือระดับของ intensity มันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ แต่ทีนี้ ภาพที่ปกติเราใช้ใช้กันที่เราจะเจอกันจะเป็นภาพสีเนาะ Color Image Color Image เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย ไอตารางแผ่นสี่เหลี่ยม ใน Grayscale เนี่ย เนี่ยตารางเนี้ย ประกอบกันซ้อนกันสามแผ่น อ่ะซ้อนกันสามแผ่น เป็น Channel R G แล้วก็ B ก็คือสามสี Red Green Blue เนาะ นี่คือ Channel Red Green Blue ซ้อนกัน ถ้าเรามองเดี๋ยวนะอันนี้จะลองวาดดีๆกัน ชึบ ชึบ red green blue อ่าฮะอันนี้เป็นพิกเซลของ blue Channel blue Channel green โดยเวลาคอมพิวเตอร์มันแสดงผลเนี่ย มันจะเอา ค่าในตำแหน่งพิกเซลที่ตรงกันของทั้งสาม Channel มารวมกัน สมมุติว่า อ่า Channel ตำแหน่งพิกเซลนี้เนาะ Channel Red เป็น สองห้าห้า ก็คือมีปริมาณสีแดงสูง บวกกับ สีเขียว สองห้าห้า แต่ว่าสีน้ำเงิน มีค่าศูนย์ มันก็เหมือนกับว่าเราเอาสีน้ำ สีน้ำสี สีน้ำที่เป็นสีแดงเทลงไป จำนวนหนึ่งช้อน อ่ะสมมติว่าหนึ่งช้อนแล้วกัน แล้วก็สีเขียว ที่เป็นสีน้ำนะ อีกหนึ่งช้อน แต่เราไม่ใส่สีน้ำเงินไปเลย สีที่มันผสมกันจะออกมาเป็นสีอะไร สีเขียวกับสีแดงผสมกัน ในปริมาณที่เท่ากันด้วยนะ มันจะเป็น สีเหลืองมั้ง สีเขียวกับสีแดงผสมกัน เหลืองมั้ง ไม่มั่นใจ อาจจะเป็นเหลืองก็ได้ จะเป็นสายสี อาจจะเป็นสีเหลือง ไอ้ตรงพิกเซลนี้ก็จะ เราเวลาเราเห็นเราก็จะเห็น พิกเซลนี้เวลาเราเห็นเราก็จะเห็นเป็นค่าสีเหลือง แต่ทีเนี้ย ไอ้ อาร์ จี บี เนี่ย อันนี้มันแค่เป็น color space color space หนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ มันยังมีอีกหลาย color space มีอะไรบ้าง มี Color Space อาร์ จี บี อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอะไรนะ เอช เอส วี หรือบางอันก็ใช้เป็น เอช เอส ไอ โดย H ย่อมาจาก Hue Hue นี่ก็คือค่าสี โดยอันนี้มันจะเก็บเป็นตัวเลข ศูนย์ถึง สามร้อยหกสิบ องศา อารมณ์มันจะเป็นเหมือนวงกลมแล้วเป็นจานสีอย่างเงี้ย องศาไหนสีแดง องศาไหนสีเขียว องศาไหนสี ม่วง สีชมพู สีอะไรประมาณนั้น อ่า แล้วก็ S คือ saturation ไม่มั่นใจว่าเขียนอย่างนี้ไหม อ่า ก็คือความอิ่มตัวของสี ส่วน V เนี่ยมาจาก value หรือบางอันถ้าเกิดใช้เป็นตัว I ก็จะเป็น intensity ก็คือความเข้มของแสง แล้วก็จะมีอะไร ซี เอ็ม วาย เค แล้วก็อื่นๆ แต่หลักๆที่ใช้ก็จะเป็น สองตัวนี้ ถาม แต่ก็เกิดมีคำถามว่า เอาทำไมเรามี Color อาร์ จี บี ซึ่งเป็นปกติที่เขาใช้กันอยู่แล้ว ทำไมถึงต้องมี อ่า Color Space เอช เอส วี ด้วย คำตอบก็คือในบางกรณี ในบางปัญหา การทำงานด้วย Color Space เอช เอส วี มันง่ายกว่า เช่นอะไร เช่นปัญหาอะไร เช่น สมมุติว่าเราต้องการจะเลือก รูปภาพ ที่ อ่า เลือกส่วนหนึ่งของรูปภาพที่มีสีเหลืองอยู่ สมมติว่าอันนี้เป็นรูปกล้วย อันนี้เป็นกล้วย โอ้ เห็นไหมมองไม่เห็นเลยฮะ อืมเอาสีม่วงแล้วกัน ม่วงก็ต้องเป็นองุ่นเนาะผมก็เป็นองุ่น องุ่นสีม่วง ข้างหลังนี้อะไรเป็นสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีแดง แล้วก็มีมะนาว มะนาวสีเขียว อ่ะ สมมติว่าเรามี object อยู่ในนี้ สามอย่าง ก็จะมีมะนาว มี องุ่น มีสตรอเบอรี่ โดยเราบอกว่าเราจะคัดเลือก เราจะคัดเลือก อ่า ภาพองุ่นออกมา เราจะคัดเลือกภาพองุ่นออกมา แล้วตัดเอาเฉพาะ ภาพองุ่นออกมา segment เฉพาะองุ่นออกมา ซึ่งเราสมมุติให้องุ่นเป็นสีม่วง มีสีม่วงเสมอ ถ้าเกิดเราจะใช้ color space อาร์ จี บี ถ้าเราใช้ color space อาร์ จี บี เราก็ต้องมานั่ง สมมติว่าเราใช้ if ในการคัด เราก็ต้องมานั่งสร้าง if อ่ะ if ถ้า channel คือเราก็ต้องมาดูว่าไอ้สีม่วงเนี่ย มันประกอบไปด้วย R เท่าไหร่ และ channel B เท่าไหร่ R R G channel G เท่าไหร่ channel B เท่าไหร่ มันถึงได้รวมกันเป็นสีม่วง เนี่ยต้องมีค่าทั้งสาม channel เนี่ยเท่าไหร่ ถึงจะรวมกันแล้วมาเป็นสีม่วง แล้ว return เอาค่านั้นเอามาใช้ return เอาพิกเซลนั้นเอามาใช้ ที่ ตรงเงื่อนไขออกมา แต่ถ้าเป็นถ้าเราใช้ Color Space ที่เป็น เอช เอส วี เราก็แค่กำหนดเงื่อนไข ค่าสีก็คือ Channel H Hue มีค่าเท่ากับค่า Hue ของสีม่วง แล้วก็ return มาจบเลย ซึ่งถ้าใช้ Color Space อาร์ จี บี เนี่ย ในความเป็นจริงมันจะยากกว่านั้นเยอะ ตรงที่ว่ามันจะไม่ได้กำหนดเป็นเท่ากับแบบเนี้ย มันจะต้องกำหนดเป็นช่วง ช่วง อาร์ จี บี เท่าไหร่ ช่วง R และ G และ B เท่าไหร่ ถึงยังอยู่ในเลนส์ของสีม่วง เพราะว่าสีม่วงมันไม่ได้มีค่าเดียวนี่ มันจะมีม่วงแบบไหนอะม่วงอ่อน ม่วงเข้ม ม่วงฝาดฝาด เนี่ย อย่างอันเนี้ย มีม่วงต้องเยอะตั้งแยะ เห็นไหม มีม่วงเยอะมากเลย ซึ่งมันต้องกำหนดเป็นช่วง เราก็ต้องมานั่งไล่ดูอีก นั่งไล่ดูว่าช่วงไหนมัน คือช่วงไหน อ่า ช่วงของสีม่วงต่ำสุดคือค่าอะไร มีค่า อาร์ จี บี ต่ำสุดคืออะไร และช่วงสีม่วงสูงสุด เนี่ย มีค่า อาร์ จี บี คืออะไร เนี่ย ต้องมาหาค่า อาร์ จี บี ของค่าสีเราเนี่ย สูงสุดต่ำสุด ว่าเป็นค่าเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเป็น Color Space เอช เอส วี เนี่ย มันง่าย ตรงที่ว่ามันระบุเป็นองศาได้เลย เป็นช่วงขององศา องศานี้เป็นสีม่วง สมมติว่าเป็นองศาที่ สิบห้า อะ ถึง สามสิบ เราก็กำหนดไปเลย อยู่ระหว่าง เป็นกำหนดเงื่อนไขเป็นอยู่ระหว่าง สิบห้า ถึง สามสิบ ก็จะง่ายกว่า อืม แล้วก็ต่อไปพูดถึงเรื่อง resolution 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 ก็คือความละเอียดเนาะ ความละเอียดของภาพ ภาพนี้มี resolution เท่าไหร่ ก็ resolution ก็คือ จริงๆมันก็ ภาพอันนี้มีความละเอียดเท่าไหร่ resolution ของภาพเนาะ กว้างคูณสูง สมมติว่าถ้าเกิด ภาพอันนี้กว้างสักพันเก้าอ่ะพันเก้าคูณพันสองโอ้ขนาดก็ใหญ่เนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดภาพสัก สามร้อยยี่สิบคูณ สองร้อยห้าสิบเนี้ย ภาพนี้ก็คือไม่มีความ เล็กลงนิดหน่อย ก็คือไม่ค่อยละเอียดอะไรมากมาย กับอีกอันนึง resolution ของ spatial domain ที่มันจะระบุเป็นอัตราส่วน จำนวนพิกเซล ต่อนิ้ว ต่อตารางนิ้ว อย่างเช่นที่เห็นใน Photoshop ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง ต่อนิ้ว ต่อตารางนิ้ว ก็คือหมายความว่าใน สมมติว่าอันนี้ในภาพใหญ่ เป็นภาพใหญ่ อันนี้คือหนึ่งตารางนิ้ว หนึ่งตารางนิ้ว จะประกอบไปด้วย เจ็ดสิบสอง พิกเซล เจ็ดสิบสอง พิกเซล นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด ไปถึง เจ็ดสิบสอง ก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือ resolution ของ spatial domain อืม ในเบื้องต้นก็มีเท่านี้นะ ในส่วนของ ทฤษฎี ที่ผมพอจะนึกออก ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดมีทฤษฎีไหน นึกออกก็นึกออกเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะ แทรกเข้าไปใน lab โอเคครับ งั้นก็ขอจบ intro เพียงเท่านี้ครับ